ครับสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมาดูการฟื้นฟูบำรุงระบบ แอร์รถยนต์ครับของ Toyota Mighty ครับ Mighty X ก็รถคันนี้ อายุก็น่าจะราวๆ30 กว่าปีแล้วครับ ก็รถ ในตำนานครับรถเก่า คือแอร์ก็เสื่อมสภาพตามอายุรถครับ ก็เดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวเราจะ ทำระบบใหม่ให้ลูกค้าครับ เพราะว่า อะไหล่ทุกชิ้นของในรถเนี่ยครับก็เสื่อมสภาพ ไปพอสมควรครับ ก็นี่คือคอมเพรสเซอร์ครับ เดี๋ยวเราจะถอดรื้อออกมาเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าแล้วก็ ตู้แอร์ภายในครับ เดี๋ยวเราจะถอดรื้อออกมาเช็คสภาพดูครับ นี่ครับรถ Mighty X ครับก็ รถเก่าครับ ก็เราสามารถทำให้แอร์กลับมาเย็นได้ครับ ฟื้นฟูระบบ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อคอมแอร์ครับ ครับตอนนี้เรากำลังทำการถอดรื้อตู้แอร์อยู่ครับ ครับก็ตู้แอร์เราได้ยกออกไปแล้วครับ ก็ภายในรถก็จะประมาณนี้ครับ ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเป่าฝุ่นเช็ดถูให้ลูกค้าครับ
แต่มันมีน้ำมันซึมอะมันเห็นเลยฮะ
ครับนี่คือสภาพตู้แอร์ครับเดี๋ยวเราจะแกะออกมาเช็คสภาพดู นี่คือสภาพตู้แอร์ครับก็ คาดว่าน่าจะเคยเปลี่ยนไปแล้วครับก็สภาพยังโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะทำการอัดลมเช็ครั่วแล้วก็ ถ้าไม่รั่วก็เราก็จะล้างทำความสะอาดให้ครับแล้วก็ประกอบกลับคืนครับ นี่ครับฝุ่นค่อนข้างเยอะ ครับก็ตู้แอร์เราก็ทำการอัดลมเช็ครั่วดูแล้วครับ ก็ ตู้แอร์ก็ยังใช้ได้ครับสภาพก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาด ตู้แอร์แล้วก็ประกอบกลับคืนครับ ก็นี่คือ expansion valve ครับ ก็ เราจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับ เพราะว่า ของเดิมก็ใช้มานานแล้วครับ ก็เป็นของฟูจิครับ ก็มาตรฐานครับ นี่คือไดเออร์แอร์ครับ ของใหม่ครับ ก็เสื่อมสภาพครับของเดิม มาดูคอมแอร์ครับ ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็เป็น ของซันเดนครับ เป็นของแท้ครับ ก็งานมาตรฐานครับ นี่ของเดิมครับ ครับคอมเพรสเซอร์แอร์เราก็ได้ใส่เข้าไปในรถเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็ตู้แอร์เราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนในการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรับตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่แล้วก็ ซ่อมบำรุงระบบแอร์ Toyota Mighty X ครับ มาดูค่าเกจครับ หลังจากที่เราเติมยาเข้าไปเต็มแล้ว ฝั่ง low ก็ประมาณ 20 นิดๆครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ 200หน่อยๆครับ ประมาณนี้ครับ ครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ตอนนี้ความเย็นอุณหภูมิทำได้ประมาณ 5.0 ครับ ก็ถือว่าหนาวครับ ก็มาดูงานประกอบ ภายในครับ หลังจากที่เราถอดตู้แอร์มาเช็คล้างให้ลูกค้าครับ ครับ ก็ เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Mighty X ครับ ซ่อมบำรุงระบบแอร์ใหม่ครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของร้านหนุ่มออโต้แอร์ด้วยนะครับ ก็ ร้านเราก็ บริการตรวจเช็คซ่อมแอร์รถยนต์ครับ รถเก่ารถใหม่ก็สามารถเข้ามาเช็คได้ครับ เบอร์โทรของร้านก็คือ 21 1805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่านำรถเข้ามาเช็คที่ร้านครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม